ก่อนเข้าไปดูคลิปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับโอเคไปดูกันเลย
อ่ะโอเคนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ด้วยกันใน game นะฮะ Grand Piece Online นั่นเองนะครับเรียกได้ว่า game นี้เนี่ยตอนนี้เรียกว่าเป็นกระแสกันมากเลยนะครับก็ ยังไงดี <laughs> เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับเพราะว่าตัว game เนี่ยนะครับมีค่าใช้จ่ายในการเข้าเล่นนะครับก็คือ300 Robux นั่นเองนะครับพี่ได้ทำการ smash gas มาแล้วนะครับก็คือซื้อมาแล้วนะโอเคหลังจากที่กดเริ่ม game เข้ามาแล้วนะครับก็จะมาเจอกับหน้านี้นะครับหน้านี้นะครับก็กดเข้าไปเลยนะครับตัว game ก็จะมีไอเนี่ยเซลอะไรสักอย่างนะแล้วก็ custom นะครับเราเข้าไปที่ custom นะครับเราสามารถแต่งตัวละครของเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผมสีผมนะฮะหน้าตาหรือว่าเสื้อนะครับหรือว่ารองเท้าด้านนี้นะ ฮะแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นพวกแต่งพวกใบหน้านะครับเรามาดูใกล้ๆนะก็คือดวงตานะครับปากนะครับและส่วนสูงน้ำหนักอะไรต่างๆนะครับแล้วก็สีผิวนะฮะแล้วก็ตัวเนี้ยสามารถเลือกได้ว่าเราอ่ะจะเป็นเผ่าไหนนะครับโดยการกดโลไปนะฮะเขาก็จะบอกว่าเป็นมนุษย์เนี่ย 75% นะครับเป็นเผ่าท้องฟ้าสกายเปียนะครับ 15% นะครับแล้วก็เผ่านางเงือกนะครับ5% แล้วก็มิง 5% นะครับอันนี้เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้พี่ขอยังไม่สุ่มแล้วกันเนาะ <laughs> นะฮะเดี๋ยวมาเปลี่ยนแปลงหน้าตากันแป๊บนึงพอดีพี่เปลี่ยนชุดไปแล้วนะครับเอาหน้าตาแบบไหนดีวะหน้าตาพี่มันต้องแบบหล่อเท่อะนี่ตาดุๆแล้วกันเนาะเอาปากแบบเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์หน่อยนี่ปากแบบนักสู้นะครับเราจะไปแบบนั่นไม่ได้นะอันนี้ก็จะเป็นส่วนสูงนะครับส่วนสูงก็ต้องดูไกลๆนะอันนี้ระดับ10ใช่ไหมโอ้โหเตี้ยจังเต็มที่ก็11นะครับเต็มที่ก็11เราเดี๋ยวพี่เอาที่แค่10นะครับแล้วก็ตัวผอมหน่อยแล้วกันนะผอมประมาณนี้แล้วกันนะตัวระดับ9เนี่ยกำลังเหมาะนะครับแล้วก็ตัวนี้คืออะไรดิฟคือความหนาของตัวใช่ไหมเดี๋ยวดูดิน่าจะใช่นะครับใช่เอาบางๆหน่อยกันระดับ9แล้วกันนะระดับ9นะครับหล่อเท่นะครับแล้วก็สีผิวนะมันต้องคล้ำๆว่ะพี่ชอบคล้ำๆว่ะนี่ก็ดำไป นะฮะก็ประมาณนี้ดีกว่าแดงๆนะครับแล้วก็สีผมนะอันนี้น่าจะเป็นสีผมใช่ไหมไม่ใช่หลอกหลอกแหละนะครับไม่เป็นไรก็สีผมเอาสีขาวแล้วกันนะเพราะว่าเข้ากับชุดพี่เหมือนกัน <laughs> นะครับแล้วก็กด finish เข้าไปเลยนะโอเคนะครับหลังจากเข้า game มาแล้วนะฮะเราก็จะมาอยู่ฉากแรกเลยนะครับเมืองแรกนะฮะก่อนอื่นเมืองแรกนะครับเราก็ต้องมา เข้ามาเนี่ยก็คือเรายังไม่มีอาวุธอะไรใช่ไหมคือเรายังไม่มีอาวุธอะไรเลยนะครับก็คือเป็นมือเปล่าๆนะครับเดี๋ยวพี่ทำให้เหมือนไม่มีอะไรเลยก่อนนะฮะแต่มันมีไปแล้วว่ะผมพี่เอาดาบออกนะครับพี่เอาแว่นตาออกนะครับแล้วก็เอา Eternal Post ออกนะครับปึ๊บนะฮะคือเข้ามาใหม่ๆเนี่ยเราก็จะล้นๆแบบนี้เลยก็คือมีตัว skill ตัวนี้ก็คือแบบเป็นใช้พลังหมัดนะครับก็คือเวลากดใช้ก็กดเลข1นะกดตามเลขมันนะครับแล้วก็มันก็จะมี เราก็สามารถต่อยได้นะครับถ้าสมมุติว่าถ้าเราไม่กดนะครับมันก็เวลาคลิกเนี่ยมันก็นั่นไม่ได้นะครับก่อนอื่นเรามาดูที่ระบบกันก่อนนะครับเราสามารถกดที่ตัว M ได้นะครับพอกดตัว M มาปุ๊บมันก็จะปรากฏเมนูนะครับต่างๆนานาขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือกระเป๋าเนาะนะครับเป็นกระเป๋าแล้วกันนะครับเวลายกเลิกใช้ก็ M เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กด M เพื่อเรียกขึ้นมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวstat นะครับ stat ของตัวละครนะครับตัว strength นี่ก็คือเพิ่มความสามารถในการต่อยนี่แหละนะครับก็อันนี้พี่อัพไว้ประมาณ 10 นะครับแล้วก็ตัว stamina นะ stamina ก็เพิ่ม ความจุของหลอด stamina นะครับก็เพิ่มให้มันเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ตัว defense นะ defense ก็จะเพิ่มเลือดนะครับเพิ่มเลือดแล้วก็ตัว อะไรอะเวลาเราบล็อกหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับก็จะได้นานขึ้นนะครับแล้วก็ gun mastery นะครับอาวุธในเกมนะก็จะมีตัวปืนกับดาบเหมือนกันนะฮะทั้ง gun mastery แล้วก็ sword mastery นะครับก็คือเหมือนกันเราเน้นด้านไหนก็น่าจะอัพไปทางนั้นนะครับตัวนี้พี่มีดาบเนาะแต่ว่ายังไม่ได้อัพอะไรเลยเพราะว่าเพิ่งผ่านเกาะแรกไปนะครับคือเรียนรู้ไปเกาะแรกนะครับโอเคนะครับแล้วมีอะไรอีกนะครับก็คือนี่อ่ะก็เป็น shop Robux นะครับก็คือเป็นพวก game pass อะไรประมาณนี้นะครับไม่กดแล้วกันนะเพราะว่าพี่ไม่น่าจะซื้อนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นหมายถึงว่าตัวนี้เป็นการตั้งนะครับกลุ่มโจรสลัดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็สามารถใส่ชื่อแล้วก็ใส่ ID อะไรเงี้ยได้นะครับตรงนี้อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะยังไม่ถึงจุดนี้นะครับนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการเรียกเรือนะครับเวลาเราอยู่ในทะเลหรืออะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตัว setting ต่างๆนะครับก็มีโหมด fast mode นะครับมี shadow นะครับอันนี้พี่เปิดหมดแล้วกันนะแล้วนี่ขออนุญาตปิดเสียงไว้แล้วกันนะครับแค่นะฮะก็จะประมาณนี้ในส่วนของระบบนะครับหลังจากเข้าเกมมานะครับก็เกาะแรกนะครับมันก็จะมีอยู่ตัวที่เราสามารถรับ quest ได้เนี่ยก็จะมีอยู่3ตัวนะฮะเห็นปะ3ตัวนะฮะแล้วก็มาตัวนี้เลยครับตัวซาร่านะครับซาร่าโอ้โหไม่จอร์ดนะครับเราไม่ใช่จอร์ดนะครับก็สามารถกด T นะครับกด T เป็นการรับ quest นะครับแล้วก็ใช้เมาส์เนี่ยคลิกตรงนี้นะปึ๊บเพื่อเป็นการสนทนาต่อเนื่องนะครับแล้วก็กด alright นะครับ alright เพื่อเป็นการรับ quest นั่นเองนะฮะเขาบอกให้เราหา อะไรอ่ะเน็กเกอร์วะเน็กคลาหลักนะก็เป็นตัวแบบนี้นะเนี่ยไอ้วงแบบนี้นะครับเราก็คลิกเข้าไปนะครับมันจะอยู่ในเข้ามาอยู่ในกระเป๋าเรานะครับแล้วเราก็มาส่ง quest ปึ๊บ นะฮะ เนี่ยซาร่าเขาบอก thank you ฮะ thank you เลยนะครับก็แค่นี้นะหลังจากทำซาร่าเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะมารับ quest ตัวนี้ครับตัวนี้เป็นการ ยังไงอะรับ quest เพื่อโจมตี monster นะฮะ <laughs> monster บ้าบออะไรนะครับก็รับไปเลยครับก็ให้ตี ตัว monster นะครับที่เป็น bandit นะครับ bandit 5ตัวนะครับ5ตัวนั่นเองนะครับก็คือเราก็กด1ไปเพื่อพร้อมสู้นะฮะแล้วกดอาจจะกด shift เนาะนะฮะเวลาเราเดินเข้าไปใกล้ตัวมอนเนี่ยมันจะยังไงอะมันจะโจมตีเราก่อนเลยนะครับมันจะ alert เลยนะครับเวลาสู้เราก็กด F นะครับเพื่อป้องกันปึ๊บพอจังหวะมันหมดชุดหมัดมันแล้วเนี่ยเราก็ต่อยสวนไปนะครับแล้วก็จะทำให้มันกระเด็นไป1ทีนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมครับนะแล้วเราก็ต่อยสวนไปนะปึ๊บเห็นปะนะฮะอ่ะเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือเหมือนกับพี่เวลเยอะแล้วก็มันจะง่ายหน่อยนะครับแต่ว่าตอนที่แบบเข้ามาใหม่ๆเนี่ยยากมากนะครับเป็นอะไรที่โจมตียากมากเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการใช้หมัดใช่ปะถ้าสมมติว่ามันมาตรงเราเนี่ยเวลาเราจะโจมตีนะครับให้กด spacebar ไปด้วยนะมีคนสอนมา นะฮะ มันจะเป็นเขาเรียกว่ามันจะเป็น combo อะสามารถต่อยยกเนี่ยเห็นปะขนาดเวลขนาดนี้แล้วยังโดนมันซ้อมเลยมันโหดจริงๆเลยไอ้ดำเนี่ยนะครับหลังจากที่เรา ฟาร์มตรงเนี้ยนะครับเก็บเงินไปสักประมาณเท่าไหร่300-400 เบลีนะครับให้เรามาตรงบ้านหลังนี้ นะฮะ นี่ครับ ขึ้นไป นะครับขึ้นไปแล้วก็เข้าไป เห็นปะ เห็นปะ เนี่ยเข้ามาแล้วนะครับ มาเจอตัวพี่ลิลลี่นะพี่ลิลลี่เนี่ยเขาจะยืน act อยู่แถวๆนี้นะครับแล้วเขาเป็นเขาเรียกว่าพ่อค้าค้าอาวุธนะครับ <laughs> เอาเป็นพ่อค้าค้าอาวุธนะครับในนี้ก็จะมีปืนนะครับอยู่2แบบนะครับก็คือเป็นปืนสั้นนะครับกับไรเฟิล นะฮะปืนสั้นกับไรเฟิลนะก็ซื้อกันไปนะครับก็ซื้อกันไปเลย เดี๋ยวพี่ขอซื้อแล้วกันนะเพราะว่าตอนแรกพี่ไม่ได้ซื้อนะนะฮะก็ในการซื้อนะครับเราก็ต้องปล่อยหมัดหมายถึงว่าเลิกใช้หมัดเลิกการโจมตีก่อนนะครับแล้วก็เอาเมาส์เนี่ยคลิกที่ตัวปืนเลยแล้วกันนะครับก็จะมี2อย่างอย่างที่บอกนะเป็นปืนสั้นกับปืนยาวนะครับก็เดี๋ยวพี่ขออนุญาตใช้เป็นไรเฟิลนะครับ300เพลีนะครับ300เพลี OCK นะครับ OCK เลยแล้วกันนะอ่ะเรามีปืนแล้วนะครับแหมมืดแถววะประตูอยู่ไหนแล้วเฮ้ย โอเคนะครับก็เราสามารถกดเดินหน้า2ทีนะครับเพื่อเป็นการวิ่งนะเดินหน้า2ทีเป็นการวิ่งนะครับเมื่อกี้เราลบ quest ไปแล้วเนาะเรามารับใหม่โอเคอ่ะรับ quest เรียบร้อยนะครับ thank you so much นะโอเคหลังจากได้ปืนมาแล้วเนี่ยมันยังจะไม่ปรากฏในนี้นะครับไม่ปรากฏในแถบ skill ของเรานะครับให้เรากด M นะครับแล้วก็เปิดที่กระเป๋านะครับคลิกที่ตัวปืนนะฮะแล้วก็กดสวมใส่เข้าไปนะครับเป็นตัวนี้นะปึ๊บนะฮะดาบก็เหมือนกันครับอันนี้พี่แอบไปซื้อดาบมาอีกเกาะหนึ่งนะครับพอดีมีเพื่อนมีรุ่นน้องเนี่ยพาไปฟาร์มมานะครับโอเคหลังจากใส่ปืนแล้วนะครับเราก็กดใช้โดยการกดเลข2เนาะตอนนี้เป็นปืนนะครับเห็นปะเห็นปะนะฮะเราก็สามารถเล็งได้นะแล้วก็ยิงเปี้ยว <laughs> เรายิงเปรี้ยวนะครับเวลาพอยิงเสร็จนัดหนึ่งนะฮะเรากด R ไปด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นไรเฟิลใช่ไหมไรเฟิลมันก็ยิงได้ทีละนัดนะครับเห็นป่ะเนี่ยยิงเปรี้ยวนะครับแล้วก็กด R นะครับเพื่อเป็นการบรรจุกระสุนนะครับแล้วก็ยิงเปรี้ยวเปรี้ยว <laughs> นะครับยิงเข้าไปทีละ เมื่อกี้มันเข้าน่าจะเข้าไปประมาณ9ใช่ไหมเพราะว่าเรายังไม่ได้อัพตัว stat ในส่วนของการเป็นยิงปืนนะครับอันนี้พี่มีอยู่26 point นะครับเดี๋ยวอัพสักเท่าไหร่ดีอะ20ไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าน่าจะใช้ยาวๆนะมันคงรีได้แหละ <laughs> นะครับถ้าใช้ไม่ได้มันคงรีได้นะครับอ่ะโอเคนะครับก็กดเลข2เหมือนเดิมนะครับพี่ไม่นี่นะฮะสามารถยังไงอะนะครับซูมโดยการ scroll เมาส์ <laughs> เพื่อให้เลยตัวละครเราไปนะครับแล้วก็ยิงนะครับอันนี้นะฮะเรายิงที่ตัวเนี่ยเดี๋ยวใส่กระสุนก่อนเรายิงที่ตัวเลยปึ้งนะครับเมื่อกี้เข้า9ใช่ไหมตอนนี้เข้า11แล้วนะครับนะแล้วก็ถอยก่อนแล้วก็ยิงซ้ำนะครับยิงที่ตัวเข้าทีละ11 11นะครับอันนี้นะครับมันจะมีโหมด ไม่ใช่โหมดดิมันมีระบบยิงตัวยิงหัวนะครับเหมือนเกมอื่น <laughs> เหมือนเกม Royal อื่นๆนะครับก็คืออันนี้เดี๋ยวพี่ลองเล็งหัวดูนะครับลองเล็งหัวดูนะฮะปึ๊บเปี้ยวเนี่ยโหดไหมเข้าทีละ20กว่านะครับ21เลยนะเพราะว่าเรายิงสะสมไปแล้วนะมันก็ใกล้ตายแล้วนะ <laughs> นะครับหลังจากที่ยิงแล้วนะฮะก็กด R นะครับเป็นการ reload กระสุนนะครับ อันนี้เราก็เล็งหัวเลยนะครับปึ๊บปึ๊บนะฮะแล้วก็กด R ถอยหลังหนีนะครับ แล้วก็ยิงหัวยิงหัวนะครับแล้วก็กด R นะครับ แล้วก็ยิงอีกทีเนี่ยเพี้ยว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  <laughs> นะครับ มันก็จะทำให้เราฟาร์มง่ายขึ้นนะครับ เราโดยที่เราไม่ต้องไปเอาตัวเราไปประชิดให้ ยังไงให้เสียเลือดเสียเนื้อนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วพอเวลต้นเนี่ยเราไม่ได้อัพเลือดหรือว่าอัพdefense อะไรเงี้ยครับ มันก็จะป้องกันน้อยหน่อยนะครับ อันนี้เราก็ยิงไกลนะครับ คือเท่าไหร่อ่ะอีตา bandit เนี่ยก็คือเข้าไม่ถึงเราเลยนะครับสมมติถ้าเรายืนไกลๆเปี้ยวเห็นปะ reload แล้วก็ยิงเปี้ยวนะครับ reload แล้วก็ยิงเปี้ยวเห็นปะคือมอนมันไม่โดนตัวเราเลย มันจะทำให้เราฟาร์มง่ายฟาร์มง่าย เพราะว่าที่เราไม่ต้องไปประชิดตัวกับมันนะครับ เวลาที่มอนมันนั่นมานะครับ หลังจากที่เสร็จ quest นี้นะทำไปเรื่อยๆนะ quest นี้ปุ๊บนะฮะแล้วก็มารับ quest ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ quest ตัวนี้ก็เป็น quest ที่ยิงตัวนี้ฮะตัวบอสมันนะฮะเฮ้ยออกไปมาไหมเนี่ยนะครับเราสามารถใช้ดาบก็ได้นะครับดาบก็จะโหดหน่อยนะครับฟันเป็นชุด skill นะครับในการโจมตีเนี่ยใช้การคลิกเมาส์รัวรัวนะครับไม่สามารถคลิกค้างได้นะครับไม่สามารถคลิกค้างได้นะเห็นปะเพียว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 นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองรับ quest ของตัวบอสดูนะฮะบอสออนไลน์ออนไลน์นี่โอเคเขาบอก good luck นะฮะก็เดี๋ยวเราเล็งไกลๆเลยแล้วกันนะนี่อันนี้ระบบเล็งหัวเลยแล้วกันเดี๋ยวหาทางหนีที่ไล่อะปุ๊บเราต้องถอยไกลนะฮะ <laughs> นะฮะก็โอเคนะครับใส่กระสุนให้เรียบร้อยนะเล็งที่หัวนะแล้วก็ยิงอัดเข้าไปนะครับปึ้ง reload ยิงอัดเข้าไป reload ยิงอัดเข้าไป reload อัดเข้าไปนะครับ reload ยิงนะครับ reload เห็นปะเลือดมันใกล้หมดแล้วนะครับเราไม่ต้องนั่นด้วยจริงๆบอสมันโหดมากเลยนะคือเราแทบทำอะไรมันไม่ได้เลยอะถ้าสมมุติว่าเราใช้มือเปล่านะอะไรอะยิงผิด my god นะครับเราก็เล็งหัวอย่างเดียวฮะแต่ก็ไม่โดนหัวนะไกลแล้วไกลแล้วอีกทีเดีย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 ว no ไอโรโบมายืนขวางนะฮะปึ๊บเรียบร้อยนะนี่เวลขึ้นด้วยนะครับก็ทำประมาณนี้นะไปประมาณ สักเวลสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็เราสามารถพอจบ quest อะไรแล้วนะครับเรารู้สึกว่ามันเวลมันไม่ขึ้นแล้ว XP มันขึ้นน้อยแล้วอะไรประมาณนี้นะเราก็มาที่เดี๋ยวเก็บปืนกันเก็บปืนกัน นะฮะเราก็มาที่นอกเมืองนะครับนะเราก็วิ่งมานะครับเราก็จะไปที่เกาะต่อไปนะครับเพราะว่าเราเก่งแล้วอะเกาะนี้เรา god แล้วนะฮะเราก็ไปที่ map ต่อไปนะครับโดยการซื้อเรือก่อนนะเดี๋ยวซื้อเรือก่อนนี่เรามาดูนะเขามีขายนะครับมีทากสื่อสารใช่ไหมนะฮะแล้วก็มีพวกผลไม้อะไรต่างๆนะครับแล้วก็เรือนะครับเราซื้อเรือก่อนเลยปึ้งนะครับ 2,000 เพลีเลยวะนะฮะอันนี้พี่เงินไม่ถึงนะ <laughs> ทำไมวะมันไม่มีแบบเรือเล็กๆหรอวะเออนี่ไงอันนี้เรือราคาถูกนะอันนี้มันเรือลำใหญ่นะครับอันนี้ไงเรือราคาถูกนะครับเราก็กดไปเลยเย้นะฮะเพราะว่ามันแค่75เพลีนะครับปึ๊บนะครับแล้วเราก็มารับ quest กับคนนี้นะฮะคนนี้ก็คือโคฮารุนะโคฮารุเป็นใครอ่ะไม่รู้จักเหมือนกันนะครับเรากดไปเรื่อยๆครับ ออนไลน์นะครับออนไลน์นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับก็เขาก็จะกดลูกศรสีแดงนี้นะครับให้เรา เดินทางไปตามจุดนี้นะครับแต่ว่าเราไม่สามารถว่ายน้ำไปได้นะครับถึงต้องซื้อเรือนะครับถ้าสมมุติว่าเราว่ายน้ำไปนะครับเนี่ยเห็นปะเราเดินในน้ำนะครับอันนี้ <laughs> เก่งอย่างวะนะถ้าสมมุติว่าเราจะว่ายน้ำไปนะลองนะครับว่ายน้ำสุดยอดปะว่ายน้ำนะฮะ water bucket นะครับ water bucket คืออะไรนะมันก็จะมีฉลามนะมาโจมตีเราจนถึงแก่กรรมไปเลยนะครับหลังจากได้ quest แล้วอะไรแล้วนะครับให้เราลงไปในน้ำนะครับลงไปในน้ำเลยนะครับแล้วก็ กด M นะครับออกมาสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็กด M เพื่อกดเรียกเรือตรงนี้นะฮะแล้วเราก็ว่ายมานะครับทำไมต้องว่ายออกมานะครับเพราะว่าใต้น้ำเมื่อกี้นะที่พี่นั่นให้ดูนะครับมันคือ มันจะมีทรายนะครับถ้าเรือเราไปเกยทรายหรืออะไรเนี่ยมันจะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เกยตื้นนะครับเกยตื้นนะครับแล้วไปไงเนี่ยนะเราเป็นผู้พายนะครับก็คือต้องนั่งหลังสุดนะครับก็คือให้เราเนี่ยนะฮะไปตามลูกศรนี้ก่อนเลยนะครับเพื่อทำ quest นะฮะ ทำ quest อีตัวชื่ออะไรนะ โทฮารุนะโทฮารุนะครับก็ไปตามลูกศรนี้เลย ก็พายไปเรื่อยปืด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 โอเคเดี๋ยวไป ดูกันที่ จุดที่ถึงแล้วแล้วกันนะครับโอเค โอเคแล้วก็ตอนนี้เราก็มาใกล้ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เราก็มาจอดเรือก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นท่าเรือนะเราจอดใกล้ท่าเรือได้นะครับ <laughs> พายุอะไรของมันวะเนี่ยนะครับโอเคหยุดแค่นี้เราก็วิ่งไปที่ quest นะครับอันนี้เป็นพายุทะเลทรายนะ เห็นไหมรู้สึกว่า game มันจะภาพสวยใช่ไหมล่ะ นะฮะเรามาด่านที่2นะครับเราก็มาคุยกับอีตัวนี้ชื่ออะไรนะเฮ้ยนายชื่ออะไรไม่มีชื่อนะ <laughs> นะครับคุยเสร็จเรียบร้อยนะ คุยเสร็จเรียบร้อยนะก็เท่ากับเสร็จ quest ใช่ไหม เสร็จ quest แล้วมีอะไรให้เราไหมมาดูกันนะหลังจากเสร็จ quest เนี่ยเขาก็จะให้ตัวนี้มาครับ Eternal Post นะ Eternal Post ตัวนี้นะปึ๊บนะครับก็คือเป็น ยังไงอ่ะมันคือ Eternal Post ของแซนดาราก็คือเมืองนี้นะของเมืองนี้นะครับเราก็เริ่มฟาร์มเมืองนี้ต่อไปนะครับอะไรประมาณนี้นะก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่เพิ่งเริ่มเล่นหรือว่าเพิ่งเข้ามานะครับเหมือนพี่นะครับก็ผ่านเกาะแรกมาแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับใช้ วิก ในการฟาร์มนะครับในการซื้อของนะครับซื้อตรงไหนนะครับแล้วก็จะไปเกาะอื่นได้อย่างไรก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับน่าจะอยู่กับ game นี้ไปสักพักหนึ่งนะครับโอเค <laughs> สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะประมาณนี้อีกแล้วนะครับก็ใครนะครับที่ดูคลิปแล้วคิดว่ามันมีประโยชน์บ้างนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย